ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรเชียงใหม่ ตำบลโป่งน้ำร้อน อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ว่าที่ร้อยตรีนพรัตน์ สุภกิจโกศล นายอำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เป็นประธานเปิดโครงการสานสัมพันธ์น้องพี่เสริมพลังต้านภัยยาเสพติด ประจำปีงบประมาณ 2568 รุ่นที่ 3 โดยสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดเชียงใหม่สาขาฝาง นำผู้ถูกคุมความประพฤติที่อยู่ในความดูแลของสำนักงานจำนวน 40 คน เข้ารับการอบรม ระหว่างวันที่ 23 ถึง 27 มิถุนายน 2568 เพื่อให้ผู้ถูกคุมความประพฤติได้รู้จัก ได้เข้าใจตนเอง เห็นคุณค่าในตนเองและคนรอบข้าง มีความเข้มแข็งทางใจในการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม เสริมสร้างแรงจูงใจให้เลิกยาเสพติดได้อย่างต่อเนื่อง และสามารถเข้าถึงแหล่งสนับสนุนทางสังคม รวมถึงได้รับโอกาสในการกลับมาใช้ชีวิตอยู่ในสังคมอย่างปกติสุข พร้อมพัฒนาตนเป็นคนใหม่ โดยไม่หวนกลับไปกระทำผิดซ้ำอีกค่ะ
ที่โรงแรมฮอลิเดย์การ์เด้น อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ สภาลมหายใจเชียงใหม่ ร่วมกับสมาคมเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน และหน่วยจัดการร่วมสสส สำนัก 6 จัดเสวนาไฟ เห็ด และการมีส่วนร่วมในการจัดการไฟของชุมชน เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานยุทธศาสตร์การจัดการไฟป่าฝุ่นควัน แบบบูรณาการและมีส่วนร่วม โดยมีเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ผู้นำชุมชนเข้าร่วม เพื่อนำข้อเสนอแนะไปปรับและพัฒนาให้ยั่งยืนในปี 2569 ค่ะ
ทั้งนี้ค่ะในช่วงที่ผ่านมาได้มีการดำเนินงานในเรื่องของการมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการไฟป่าฝุ่นควัน ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐเอกชนและชุมชนนะคะ ซึ่งเป็นโครงการระดับชุมชนใน 5 อำเภอได้แก่ อำเภอแม่แตง สันป่าตอง หางดง แม่วาง และอำเภอแม่ริมค่ะ รวม 20 หมู่บ้าน ซึ่งในหลาย ๆ หมู่บ้านค่ะไม่มีจุดความร้อนเกิดขึ้น เพราะชาวบ้านเข้าใจและมีแนวทางในการบริหารจัดการเชื้อเพลิงในพื้นที่ และที่สำคัญที่สุดต้องเข้าใจบริบทพื้นที่ด้วย อาทิบางชุมชน เห็ดเป็นพืชเศรษฐกิจที่สร้างรายได้ให้กับชุมชน อย่างจำเป็นต้องใช้ไฟ ก็ต้องมีแนวทางในการบริหารจัดการเชื้อเพลิงที่ดี และคาดว่าผลสำเร็จในปีนี้จะช่วยยกระดับให้ 20 หมู่บ้าน เป็นโมเดลเพื่อนำไปเป็นมาตรการของจังหวัดต่อไปค่ะ
ที่ NBT เชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ คณะอาจารย์และนักศึกษาวิทยาลัยเทคโนโลยีพายัพและบริหารธุรกิจ สาขาอิเล็กทรอนิกส์จำนวน 40 คน และนักเรียนโรงเรียนสารภีวิทยาคม 47 คน เข้าศึกษาดูงานการผลิตรายการของ NBT เชียงใหม่ โดยร่วมศึกษาการจัดรายการเช้านี้ที่ภาคเหนือรายการสด และเข้าเยี่ยมชมรูปแบบการผลิต การผลิตรายการข่าว และห้องควบคุมการออกอากาศ เพื่อให้นักเรียนนักศึกษามีความรู้ความเข้าใจในเทคนิคการจัดทำรายการ ให้นักเรียนเห็นคุณค่าของการประชาสัมพันธ์ และให้นักเรียนนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ
โดยนักเรียนที่ร่วมกิจกรรมค่ะเป็นนักเรียนในระดับชั้น ปวช ชั้นปีที่ 1 ซึ่งได้สัมผัสบรรยากาศการจัดรายการสดในรายการเช้านี้ที่ภาคเหนือและกระบวนการผลิตรายการทั้งกระบวนการเพื่อสร้าง
กับผมนายเหนื่อยพระดีเป็นรักษาการที่ว่าการอำเภออมก๋อย ระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติครับ
นี่มาจากนาเกียเลย
กำนันครับ
ท่านกำนัน
มีเพื่อนไหมหนึ่งสอง
เพื่อนอันนั้นประหลัดนาเกีย
รายละเอียดนะครับ ไอ้สิ่งที่นก อยู่นะ
จริงๆแล้วมันอยู่ในเขตป่าสงวนครับแต่ว่าของผมจะดูแลในส่วนของตำบลบ้านจองครับ
เพราะเราเป็นอุทยาน
ครับผม
อุทยานกับเขตป่าไม้มันติดกันเลย
ครับเป็นป่าเชื่อมกัน
เชื่อมกัน
ก็เลยได้มีการลงพื้นที่ร่วมกับทางนายอำเภออมก๋อยเข้าไปประชาสัมพันธ์ เรื่องนกเงือกให้กับชาวบ้านได้รับรู้รับทราบครับแล้วก็รณรงค์ให้ชาวบ้านก็คือไม่ล่าไม่ตัดไม้ในพื้นที่ที่เป็น พื้นที่อาศัยของนกเงือกครับ
มันเป็นนกที่อยู่ถิ่นนี้มานานแล้ว
มานานแล้วครับผมเป็นนกประจำถิ่น
นกประจำถิ่นแล้วมันมีช่วงหายไปไหม
ส่วนใหญ่ก็จะบินหากินอยู่บริเวณป่าโดยรอบครับ
อยู่ตรงนี้แหละเยอะไหมจำนวน
จำนวนเท่าที่สอบถามกับทางชุมชนดูน่าจะมีอยู่ประมาณ2กลุ่มครับ2กลุ่ม
กลุ่มนึงเป็นร้อยตัวไหม
2-3 กลุ่มไม่ถึง
ไม่ถึง
น่าจะสักประมาณกลุ่มละ 2-3 ตัวนะครับ
อุ้ยน้อยเกินน้อยมากเลยนะ
น้อยครับ
แล้วการขยายพันธุ์ของมัน
การขยายพันธุ์นี่ก็คือจริงๆแล้วมันเป็นนกเงือกแล้วมันก็จะหาทำรัง อยู่ในโพรงรังของต้นไม้ครับผมใช่ครับในช่วงฤดูผสมพันธุ์เนี่ยเขาก็จะมีตัวแม่คอยเลี้ยงลูกอยู่ในตัวโพรงรังครับ
ในโพรงไม้ จะอยู่ในโพรง
ใช่ครับ
แล้วแม่ก็อยู่ด้วย
อยู่ด้วยครับผมแล้วก็ตัวผู้เนี่ยจะเป็นฝ่ายที่ไปหาอาหาร
ครับ
มาเลี้ยง
ธรรมชาติมันเลยนะ
ใช่ครับผม ก็ถ้าเกิดมันมีเรื่องของการตัดไม้หรือว่าการมีพื้นที่ตรงโซนนั้นจริงๆอ่ะมันก็อาจจะทำให้ครอบครัวนกเงือกตรงนั้นมันจะหายไปในพื้นที่ ทั้งครอบครัว
มันจะตายไปหรือมันจะย้ายถิ่นเลย
อาจจะตายไปเลยครับ
เอาเป็นมันจะตายเลยก็ได้ใช่ไหม
ใช่ สมมติว่ามีการล่าตัวพ่อมันตัวแม่กับลูกที่อยู่ในรังก็คือหมด
หมดอาหาร
นะครับ
ตาย
ครับผมก็อาจจะหายไปในพื้นที่
ไอ้ที่ว่ามันจะใกล้จะสูญพันธุ์ก็เพราะพฤติกรรมของมันเป็นแบบนี้แหละ
ใช่ครับผมคือมันต้องอาศัยต้นไม้ขนาดใหญ่หนึ่งครับสองคือโพรงรังนี่ต้องเป็นโพรงรังธรรมชาติครับ มันจะไม่สามารถ
ทำให้มันไม่ได้
ไม่สามารถเจาะเองได้ครับ
เจาะเองก็ไม่ได้ด้วย
ครับผมต้องเป็นโพรงรังธรรมชาติครับทางอำเภอกับทางเขตก็เลยร่วมกันเข้าไปประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมครับ
จากเดิมเราอาจจะ ไม่ได้บอกให้รู้ ทุกบ้าน
ใช่ใช่ครับ
วันนี้ก็เลยใช้วิธีสร้างการรับรู้ซะ
ใช่ครับผม
ได้ช่วยกันระวังเนาะ
ครับใช่ครับผม
ปกป้องนะครับและรักษาอนุรักษ์ไว้นะครับ
ชาวบ้านพอรู้แล้วก็ไม่
ครับพอเป็น
ช่วยกัน
นกลักษณะนี้คือตั้งแต่บุญ ปู่ย่าตายายก็ถือนะครับ
ห้ามล่า
ห้ามล่า
ชาวบ้านเราก็ไม่ล่า
ไม่ล่าให้เขา
ไม่กินไม่ฆ่ามันอยู่แล้วนะ
ชะนีหรือว่านกกบลักษณะนี้ครับ เป็นพื้นที่ที่ชาวบ้านก็ถือเลยว่า นกลักษณะนี้ถ้า
อย่าไปทำร้ายเขา
ทำร้ายเขาถ้าอะไร ตัวใดตัวหนึ่งอาจจะตายทั้งหมดเลยแล้วก็ไม่อยากให้ความเป็น พิธีที่โบราณที่เขาเชื่อว่า